ยิ้มมาตะไกลเลยนะฮะ <laughs> วันนี้ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราเด็กผี เรามีนัดกันตอนประมาณตีสามเวลาอัศวินรัตติกาล จะต้องยกพลบุกไปเยือน แดนโคนมหนองโพไทยเดนมาร์กแหมแวะเล่นตลอด บุกไปเยือนเดนมาร์ก เป้าหมายในการพิชิต เอฟ ซี โคเปนเฮเกน ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอ ถ้าเกิดแมนยูไม่สามารถคว้า สาม คะแนนออกมาจากเดนมาร์กได้ ดูจากทรงแล้วนะฮะ ประตูสู่ยูโรป้าเนี่ย โอ้โห เปิดแง้มรอแล้ว มามามาสิ ยังไงต้อง สาม คะแนนเท่านั้น ถ้าสามารถคว้า สาม คะแนนได้ ก็จะได้ลุ้นอีกต่อหนึ่ง นัดหน้าด้วยการบุกไปเยือนกาลาตาสลาย แมนยูต้องชนะให้ได้สถานเดียว เดี๋ยวรอดูนะครับว่าเอริกเทนฮาก กับลูกทีม ชุดนี้ จะทำให้เด็กผีในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้ เป็นเช้าที่สดใสหรือไม่ หรือเป็นเช้าที่หัวจะปวด แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ สวัสดีแฟนช่องทุกท่านคลิปสรุปข่าวประจำวันที่ แปด เดือน สิบเอ็ด ปี สองห้าหกหก ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งการกดติดตาม กระทืบไลค์กันเข้ามาแบบรัวๆ ถ้าวันนี้เมสันเมาส์ยิงประตูได้อ่ะหรือมาคัตแรดฟอร์ดก็ได้ ไอ้สองคนนี้นะ ผมจะเอาใจช่วยเป็นพิเศษ ถ้าสองคนนี้ หรือใครคนใดคนหนึ่งมีสกอร์ยิงประตูได้ เราจะแจกเสื้อซ้อมแมนยูหนึ่งตัว ท่านผู้ชมครับ รู้หรือเปล่าว่า ผมซื้อเสื้อซ้อมตัวนี้มากะแจกตั้งแต่นัดที่เจอไบรตันแม่งยังไม่ได้แจกสักที ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะได้แจกหรือเปล่านะฮะ <laughs> ข่าวดีต้นคลิปนะครับสำหรับบรรดาคอบอลพรีเมียร์ลีกหลังจากที่แอนโทนีเทเลอร์ ถูกลดระดับชั้นให้ไปเป่าตัดสินในเกมเดอะแชมเปี้ยนชิพเมื่อช่วงวันที่ สาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา แล้วก็ในช่วงวันที่ สี่ พฤศจิกายนแอนโทนีเทเลอร์ มีจังหวะหน้ากังขา ลูกที่เป่าจุดโทษในเกมที่เปรสตันเจอกับโคเวนทรีอ่ะก็โดนเสียงวิพากษ์วิจารณ์มันเป็นการเป่าจุดโทษจังหวะที่หน้ากังขาซะเหลือเกินผ่านไปแป๊บๆวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่กำลังจะถึงนี้แอนโทนีเทเลอร์ comeback กลับมา เขากลับมาแล้วนะฮะหลังจากที่มึงโดนลดชั้นลดระดับไปเป่าเดอะแชมเปี้ยนชิพก็แค่นัดเดียวล่าสุดเจ้าตัวถูกเลือกให้มาตัดสินเกมที่เชลซีจะเปิดบ้านพบกับแมนซิตี้ Very good ก็ขอให้โชคดีนะครับทั้งเชลซีแล้วก็ซิตี้ก็สุ่มกาชาเอาแล้วกันว่าวันนั้นจะมีคอนเทนต์อยู่ที่ฝั่งใครทีนี้มากันที่ข่าวของเด็กผีกันบ้างนะครับเป็นข่าวดี ไซมอนสโตนแล้วก็บรรดาสื่อผู้สืบข่าวที่มีความน่าเชื่อถือนะครับ หลายๆคนแรงข่าวตรงกันว่า เอฟ เอ จะไม่ดำเนินการทางวินัยใดๆต่ออเลฮานโดกลานาโชเกี่ยวกับกรณีที่เขาโพสต์บนอินสตาแกรม ก็โพสต์รูปเพื่อนร่วมทีม ในนัดที่แมนยูสามารถเอาชนะโคเปนเฮเกนหนึ่งประตูต่อศูนย์จังหวะที่อังเดโอนาน่าสามารถเซฟจุดโทษได้แล้วก็ดีใจกับเพื่อนๆที่ตรงบริเวณประตู ไอ้รูปเนี่ยไม่ใช่ปัญหา แต่ปัญหาคืออีโมจิกอริล่าซึ่งข้อมูลจากสโตนนะครับบอกว่า เอฟ เอ พอใจกับคำอธิบายและก็บริบทที่กานาโชให้ข้อมูลเอาไว้ ดังนั้น เอฟ เอ จะไม่ดำเนินการทางด้านของระเบียบวินัยจะไม่ลงโทษกานาโช เราได้เตือนผู้เล่นถึงความรับผิดชอบของเขาเกี่ยวกับการโพสต์บนโซเชียลมีเดียและการใช้อีโมจิ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็มีอังเดโอนาน่าที่ก็ออกมาปกป้องรุ่นน้องอย่างกานาโชว่าอีโมจิที่กานาโชเนี่ยไอ้กอริลล่าเนี่ยไม่ได้สื่อไปทางเหยียดเชื้อชาติ แต่เป็นในแง่ของ ความทรงพลังความแข็งแกร่งอ่าประมาณนี้ที่กานาโชเขาจะสื่ออ่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับกานาโชรอดจากการโดนแบน แล้วก็ล่าสุดกานาโชนะครับลงเล่นไปแล้วครบห้าสิบนัด ยินดีกับกานาโชด้วยหวังว่าจะพัฒนาเรื่องของฝีเท้าแล้วก็ต่อยอด ความยอดเยี่ยมเจริญเติบโตขึ้นมาอยู่ในทิศทางที่มันถูกและก็ควรจะเป็น สู้ๆน้องตะกี้นี้พูดถึงโอนาน่านะครับก็เป็นสถิติเชิงบวกสำหรับโอนาน่าเขาเป็นผู้รักษาประตูที่เซฟบอลเยอะที่สุดในบรรดาผู้รักษาประตูพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่เปิดฤดูกาลเป็นต้นมา ซึ่งโอนาน่าเซฟไปแล้วทั้งสิ้น สี่สิบสอง ครั้ง อันดับสองคืออาริซง สามสิบเจ็ด ครั้ง อันดับสามคือวิคาริโอ ผมว่าน่าจะปั๊มมาจากเกมที่พบกับเชลซีนี่หลายครั้งพอสมควรนะ <laughs> แม่งเซฟจนแบบว่าปีกงอกได้ผมว่าคงงอกอะ่ะเหนียวมากวิคาริโอนี่เซฟไปนะครับสามสิบสี่เซฟ อันดับสี่เป็นนิกโป๊ปยี่สิบแปดเซฟแล้วก็อันดับที่ห้ามาร์ติเนสยี่สิบหกเซฟซึ่งเปอร์เซ็นต์การเซฟของโอนาน่านะครับคิดเป็น เจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่อันดับที่สามของพรีเมียร์ลีกเหนือกว่านิกโป๊ปนิดๆหน่อยๆก็ขาดกันนิดเดียวจุดหนึ่ง ส่วนอาริซงกับวิคาริโอถึงแม้ว่าจำนวนการเซฟจะน้อยกว่าโอนาน่าแต่ค่าเฉลี่ยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ดีกว่าโอนาน่านะครับอาริซงก็อันดับที่หนึ่งวิคาริโออันดับที่สองนะ นี่ก็ถือว่าเป็นทิศทางเชิงบวกสำหรับโอนาน่านะครับหลังจากที่โดนวิพากษ์วิจารณ์ในแง่ของการเซฟในช่วงต้นซีซั่นที่ผ่านมา บางลูกควรจะเซฟได้กับเซฟไม่ได้แต่บางลูกก็ต้องยอมรับตามตรงว่าเขาโดนแบบจ่อๆจริงๆซึ่งเราก็ต้องไปมองเคส by เคสว่ารายละเอียดเชิงลึกแต่ละลูกที่เสียเนี่ย มันเป็นเพราะอะไรบ้างเมื่อวานนี้ขุนพลนักเตะแมนยูก็ลงฝึกซ้อมตามปกติก่อนเดินทางไปที่เดนมาร์กนะครับ ก็จะปรากฏภาพวิกตอร์ลินเดเลิฟมาคัสแรดฟอร์ดลงซ้อมแต่ว่าไม่มีใครพบเห็นคอบบี้ไมนู ซึ่งล่าสุดข่าวจากลิกเฟย์ผู้สื่อข่าวอีกคนหนึ่งของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวเขาบอกว่าคอบบี้ไมนูเตรียมจะลงเล่นให้กับทีมชุด ยู สิบเก้า ในช่วงสัปดาห์นี้ แล้วก็ล่าสุดมีการประกาศ official นะครับ รายชื่อนักเตะที่บินไปที่เดนมาร์กประกอบไปด้วยโอนาน่า บายินดี ทอมฮีตัน กองหลังมีดาโล จอห์นนี่แวน ลินเดเลิฟ แม็กควาย เลกิลอน วาราน วาบิซาก้า ตรงกลางนะครับมีอัมราบัต อีริกเซน บรูโน่ ฮานิบาล แม็กโทมิเน เมสันเมาส์ ตัวรุกนะครับมีกานาโช อันโตนี่ เจ้าหนูฟอร์ซันก็ไปกับเขาด้วยเหมือนกัน โอ้โห ขอโทษครับน้ำลายกระเด็น เจ้าหนูฟอร์ซันก็ไปกับเขาด้วยเหมือนกัน ลาสมุทฮอยลุน มาซิยาว ฟาคุนโด แล้วก็แรดฟอร์ด ส่วนข่าวที่ไม่ดีของบรรดาเด็กผีนะครับ ก็อย่างที่หลายๆคนคาดการณ์กัน เอริกเทนฮากให้สัมภาษณ์ล่าสุดเป็นการ confirm ว่า ทั้งลิซานโด มาติเนสกับกาเซมิโร่จะหายกลับมาไม่ทันก่อนช่วงคริสต์มาส หรือพูดง่ายๆว่าไปรอเจอกันอีกที ปีหน้านู่นเลย โอ้โห ล่าสุดเทนฮากนะครับไปรับรางวัลจากในงานของ เอฟ ดับเบิลยู เอ หรือเป็นชื่อย่อที่มาจากสมาคมนักข่าวฟุตบอล อันนี้จะเป็นในสาขาโซนภาคเหนือของประเทศ แมนเชสเตอร์เนี่ยอยู่ตอนเหนือของอังกฤษอะเผื่อคนสงสัยว่าเอ้าแล้วทำไมไปได้รางวัล คือแมนเชสเตอร์อยู่ตอนเหนือของอังกฤษนั่นเอง ผลงานหลักๆนะครับก็คือการพาแมนยูไนเต็ดสามารถคว้าแชมป์ลีกคัพมาครอบครองได้ในการเริ่มต้นปีแรกของตัวเอง โดยเทนฮากนะครับได้รับเกียรติให้ขึ้นไปพูดบนเวที เขาเนี่ยบอกว่าผมรู้สึกดีกับสโมสรมากๆ เรามีสโมสรที่ยอดเยี่ยมมากๆ มีความร่วมมือกันที่ดีระหว่างทีมงานนักเตะ ฤดูกาลที่แล้วมันมีจังหวะที่ทั้งขึ้นแล้วก็ลง แต่เราอะอยู่ด้วยกัน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำสิ่งที่ยอดเยี่ยมมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา และทำให้แมนเชสเตอร์ได้มีโอกาสจารึกชื่ออยู่บนยุโรป ตอนนี้ซิตี้พวกเขาก็สามารถทำได้แล้ว เราต้องกลับมาให้ได้ อย่างที่ผมบอกไปว่า ฟุตบอลมันเป็นอย่างนี้แหละ มีจังหวะทั้งขึ้นแล้วก็ลง มันจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เสมอเมื่อแมนยูไนเต็ดไม่ชนะ แต่เราอยู่รวมกัน เราต้องสู้ไปด้วยกัน เรามีแบบแผนแล้ว เรามีโปรเจกต์ เราต้องใจเย็นๆ แต่เราต้องชนะให้ได้ทุกๆเกม มันคือความตั้งใจของเรา มันมีเหตุผลซึ่งอธิบายว่าทำไมเราไม่สามารถแสดงผลงานในจุดที่เราสามารถทำได้ แต่ว่าซีซั่นเนี่ยมันยังอีกยาวไกล มันเป็นโปรเจกต์ระยะยาว เรารู้กันดีว่ากำลังทำอะไรอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเตะกลุ่มอายุน้อยๆ อ่า พวกเขาอ่ะพร้อมที่จะขึ้นมาช่วยเหลือเรา เราต้องการที่จะเอาชนะ มันเป็นโปรเจกต์ระยะยาว เรากำลังมุ่งไปในทิศทางที่มันถูกต้อง คือมันอาจจะยังเป็นเพียงแค่ก้าวเล็กๆ แต่อย่างน้อยๆเนี่ย เราก็ประสบความสำเร็จในลีกคัพเมื่อช่วงซีซั่นก่อน มีผู้เล่นและก็ผู้จัดการทีมไม่มากที่คว้า trophy กับยูไนเต็ด เมื่อคุณชนะคุณก็ดื่มด่ำฉลองไปกับมัน เราทำสำเร็จแต่มันเป็นเพียงแค่เบื้องต้น แค่นี้มันไม่เพียงพอแน่นอนสำหรับความเป็นยูไนเต็ด อ่านี่ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับบทสัมภาษณ์นะที่เทนฮาก บางช่วงบางตอนที่ไปพูดในงานนะครับรับรางวัล เอ่อ เอฟ ดับเบิลยู เอ นะ สมาคมนักข่าวฟุตบอลอันนี้เป็นข่าวจากฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ มีข่าวมาจากเดอะซันแหมเดอะซันนี่เรื่องหลังบ้านเรื่องซุบซิบนินทา นู่นนี่นั่นบางเรื่องแม่งก็แม่นเหลือเชื่อบางเรื่องก็น้ำเราก็ต้องพิจารณามองเป็นเคสเคสไป แต่เอาแบบแม่นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะสำหรับเดอะซันน่ะ มันเป็นพวกในลักษณะ ใต้เตียงอ่านักเตะไปตีหม้อ นักเตะมีชู้ไปเข้าโรงแรมอะไรแบบนี้ครับไปมั่วหญิงแล้วมีภาพมาเป็นแบบหลักฐานประกอบอ่ะอ่า ถ้าเป็นในลักษณะแบบนั้นคือแม่งชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดอะซันน่ะ เป็นแนวแบบปาปารัสซี่ไปแอบถ่ายอ่าเดอะซันชอบ เดอะซันบอกแบบเนี้ยซันชอบเข้าใจไหม ซึ่งเดอะซันก็บอกว่าซานโชไม่ได้อยู่ในกลุ่ม WhatsApp เพราะว่าเขาอ่ะ โดนดึงออกจากกลุ่มไปแล้วแล้วก็ต้องย้ายทีมในช่วงมกราคม ซึ่งโรมาโน่นะครับ confirm ว่าซานโชถูกดึงออกจากกลุ่ม WhatsApp จริงๆ หรือถ้าเกิดจะให้พูดมันไม่สุภาพนะก็คือถูกเตะออก จะให้พูดให้มันสุภาพหน่อยถูกเชิญออกถ้าพูดแบบกลางๆถูกดึงออกนะ คำพูดมากมายความหมายเท่าเดิมนะฮะคือตอนนี้ซานโชไม่ได้อยู่ในกลุ่ม WhatsApp อ่ากลุ่มพูดคุยแชทของบรรดานักเตะทีมชุดใหญ่แมนยูไนเต็ดแล้วเพิ่มเติมข่าวของซานโชนะครับที่โรมาโน่ไปให้ข้อมูลผ่านทางรายการ The United Stand ของมาร์โกบิด ปัจจุบันยังคงเหมือนเดิมคือซานโชต้องย้ายออกจากแมนยูไนเต็ดในช่วงเดือนมกราคม เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สถานการณ์ของซานโชไม่มีทางย้อนกลับไป เขาต้องย้ายทีมในเดือนมกราคมแล้วก็จะสำรวจทุกตัวเลือกที่มีอยู่ในตอนนี้อ่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ โรมาโน่ confirm ส่วนเรื่องของอันโตนี่นะครับที่ข่าวบอกว่าจะไปอยู่บราซิลด้วยสัญญายืมตัว อาจจะแลกตัวกับกาเบรียลบาโบซ่า สรุปคือโรมาโน่บอกว่าเป็นแค่ข่าวลือ สื่อ tier ล่างๆที่จับไปโยงอาจจะมองว่าเฮ้ย มีเอเย่นคนเดียวกันก็เลยจับแพะชนแกะไปเรื่อยอะไรแบบเนี้ย สถานการณ์ของอันโตนี่ ปัจจุบันนะครับก็ยังเหมือนเดิมนะฮะโดยแมนยูไนเต็ดนั้นต้องการเก็บอันโตนี่ไว้จนกว่าจบซีซั่นเป็นอย่างน้อยๆอ่าเขาใช้คำว่าเป็นอย่างน้อยๆนะส่วนฟาคุนโดเปลิสตี้โรมาโน่บอกว่าเขามีความสุขมากๆกับแมนยูไนเต็ดสโมสรต้องการจะต่อสัญญากับตัวเขาออกไปและจะพิจารณาให้ตัวผู้เล่นสามารถย้ายทีมได้แบบยืมตัว ฟาคุนโดเป็นนักเตะที่มีทัศนคติที่ยอดเยี่ยมในการฝึกซ้อมเขามีความเป็นมืออาชีพมากๆแล้วก็ยูไนเต็ดมีความสุขกับฟาคุนโด ในขณะที่ลาเฟวารานนะครับ ได้รับความสนใจจากสโมสรต่างๆแต่ก็ไม่มีอะไรเป็นรูปธรรมก็มีข่าวว่าสโมสรในลีกซาอุสนใจลาเฟวารานจริงๆแล้วว่านอกจากวารานก็เห็นแว่วๆว่าสนใจกาเซมิโร่กับบรูโน่ด้วยแต่ในเวลานี้นะครับยังไม่มีความเคลื่อนไหวหรือว่าไม่มีอะไรทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นวารานที่โรมาโน่ให้ข้อมูลและรวมไปถึงกาเซมิโร่กับบรูโน่ด้วยก็ไม่มีอะไรทั้งนั้นสถานการณ์ของเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมยังคงเหมือนเดิมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่เคยมีความคิดที่จะไล่เทนฮากออก ส่วนไอ้ข่าวที่ว่าไปติดต่อกับซินดินซีดานลูเบนอาโมริมหรือว่าคนอื่นๆ no ไม่มีอะไรทั้งนั้น แมนยูไนเต็ดจะไม่สร้างความกดดันให้กับผู้จัดการทีมแล้วก็หนุนหลังเอริกเทนฮากเต็มที่ และนี่เป็นสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามนะครับในเกมที่แมนยูบุกไปเยือน เอฟ ซี โคเปนเฮเกน ถ้าเกิดให้ผมเดาใจเทนฮาก โกเป็นอังเดโอนาน่าคู่เซนเตอร์เป็นแฮร์รี่แม็กควายตัวยืนแน่นอนชั่วโมงนี้แม็กควายต้องเป็นตัวยืนนี่เรามาถึงจุดที่แม็กควายเป็นตัวยืนแล้วนะเออเป็นตัวยืนเป็นตัวหลักแล้ว ยินดีกับแม็กควายด้วยเฮ้ยคืนนี้เหนียวเหนียวนะเว้ยเพื่อนเพื่อนรัก เพื่อนรักแฮร์รี่ จับคู่กับ ลาเฟวารานผมคิดว่า น่าถึงเวลาของวาราน ลงแทนอีแวนคู่กับแม็กควายบ้างแล้วล่ะ แบ็กซ้ายเป็นเลกิลอนแบ็กขวาเป็นวานบิซาก้า ตรงกลางนะครับคิดว่าใช้โซฟิยานอัมราบัตเล่นก่อนอีริกเซน เพราะอีริกเซนเองก็บทมาพอสมควรในช่วง สุดสัปดาห์ที่ผ่านมา คิดว่าเป็นโซฟิยานอัมราบัต ปัญหาคือคู่ที่จะมายืนกับอัมราบัตเนี่ย น่าสนใจว่าเป็นใคร ถ้าให้เดาใจเทนฮากนะครับผมคิดว่าเป็นแม็กโทมิเนเป็นอัมราบัตแม็กโทมิเน ตัวรุกกลางรุกเป็นเมสันเมาส์ นั่นแสดงว่าปีกขวา หวยออกเป็นบูโน่ ปีกซ้ายคิดว่าใช้กานาโชก่อนแรดฟอร์ด แล้วก็หน้าเป้าเป็นลาสบูทฮอยลุนถึงแม้เทนฮากจะบอกว่าแรดฟอร์ดพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการลงสนามแต่ผมคิดว่าเขาน่าจะไม่เร่งใช้แรดฟอร์ดอะไรขนาดนั้นน่าจะเป็นกานาโชออกสตาร์ทเป็นตัวจริงไปก่อน ซึ่งเห็นด้วยอย่างมากนะครับชั่วโมงนี้ถ้าเทียบกันยังไงผมก็เลือกกานาโชก่อนแรดฟอร์ดส่วนลักษณะวิธีการเล่นของแมนยูนะครับผมคิดว่าบอลจังหวะน่าจะไม่เร่งขนาดนั้นเพราะว่าไปเล่นนอกบ้านไปเล่นเกมเยือนน่าจะค่อยๆเซตบอลขึ้นมาจากแดนหลังถ้าเกิดเข้าตรงกลางออกข้างไม่ได้ก็อาศัยโยน ขึ้นไปข้างหน้าอาศัยความผิดพลาดของ เอ่อเจ้าบ้านแล้วก็เปลี่ยนจากรับเป็นรุกลงโทษ เขาให้ได้อ่า ก็จะ pattern ลักษณะแบบเดิมเพราะตอนนี้แมนยูอ่ะ มันยังหา balance ยังหาสมดุลหรือคุณจะเรียกว่ายังหาแกนน่ะเออในการตั้งบอลตรงกลางไม่ได้บอลของแมนยูในยุคเทนฮากปีสองก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะหาจุดเปลี่ยนยังไงนะครับแล้วก็ค่ำคืนวันนี้สิ่งที่มันสำคัญที่สุดคือ อย่าไปเสียเร็ว อย่าไปเสียเร็ว แล้วก็เก็บชัยชนะให้ได้คมๆหน่อย เอาใจช่วยทุกคน แล้วก็ค่ำคืนวันนี้ถ้าเกิดเมสันเมาส์หรือแรดฟอร์ดมีสกอร์ ผมแจกเสื้อซ้อมนะครับ นี่เอาใจช่วยเมสันเมาส์กับมาคัสแรดฟอร์ดเต็มที่นะ เดี๋ยวคืนนี้เราเจอกันหลังเกมเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ฝากกระทืบปุ่มไลค์มารัวๆนะฮะ ฝากกดติดตามให้กันด้วยพี่น้อง สามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ